นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเปิดเผยผ่านสื่อต่างประเทศนะคะว่าพรรคฝ่ายค้านอาจจะลงเลือกตั้งหากรัฐบาลยอมเลื่อนการเลือกตั้งออกไปพร้อมทั้งเสนอแนวทางเจรจาเพื่อร่วมการปฏิรูปแต่ไม่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นผู้ดูแลการปฏิรูปค่ะ การเจรจาระหว่างรัฐบาลพรรคเพื่อไทยและคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่จะมีขึ้นในบ่ายวันพรุ่งนี้ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากสื่อต่างประเทศทั่วโลกค่ะโดยสำนักข่าว AFP เปิดเผยการให้สัมภาษณ์ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำพรรคประชาธิปัตย์ที่มีท่าทีสนับสนุนการเลื่อนการเลือกตั้งอย่างชัดเจนโดยบอกกับผู้สื่อข่าว AFP ว่าพรรคฝ่ายค้านอาจจะยินยอมลงสมัครรับเลือกตั้งหากรัฐบาลตัดสินใจเลื่อนการเลือกตั้งออกไปจากวันที่ 2 กุมภาพันธ์ นอกจากนี้นายอภิสิทธิ์ยังพยายามกันตัวเองออกห่างจากกปปส.โดยยืนยันว่าการตั้งสภาประชาชนไม่ใช่ข้อเสนอของพรรคประชาธิปัตย์และส่วนตัวนายอภิสิทธิ์เองสนับสนุนการเจรจาเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปและให้ทุกฝ่ายร่วมกันกำหนดวันเลือกตั้งที่เป็นที่พอใจสำหรับทุกคน อย่างไรก็ตามนายอภิสิทธิ์ยืนยันนะคะว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีไม่มีความชอบธรรมเหลืออยู่มากพอที่จะเข้ามาดูแลการปฏิรูปที่ว่านี้ ขณะเดียวกัน AFP ก็ได้สัมภาษณ์นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาว่าพรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับการเลื่อนการเลือกตั้งพร้อมทั้งแสดงความเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญและกกต.ร่วมกันให้การสนับสนุนฝ่ายผู้ประท้วง AFP ไม่ได้สรุปนะคะว่าข้อสังเกตดังกล่าวเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของนายจารุพงษ์หรือแสดงถึงจุดยืนของรัฐบาลซึ่งก็เคยยืนยันก่อนหน้านี้ว่าพร้อมรับฟังกกต.แต่ว่า AFP รายงานว่านี่อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าการเจรจาในวันพรุ่งนี้จะดำเนินไปอย่างตึงเครียดแน่นอนค่ะ สำหรับปฏิกิริยาจากรัฐบาลนานาชาติต่อการประท้วงและความขัดแย้งทางการเมืองในไทยยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนักล่าสุดมี 47 ประเทศประกาศเตือนนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับสถานการณ์ในไทยโดยลิทัวเนียเป็นประเทศล่าสุดที่เตือนให้นักท่องเที่ยวหลีกเลี่ยงการเดินทางมายังกรุงเทพส่วนฟิลิปปินส์ก็ได้ยกระดับการเตือนภัยในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเป็นระดับ 2 ก็คือให้ชาวฟิลิปปินส์ที่พำนักอยู่ในกรุงเทพงดเว้นการเดินทางที่ไม่จำเป็นหลีกเลี่ยงที่สาธารณะและเตรียมพร้อมสำหรับการอพยพหากมีความจำเป็นค่ะ